ตาดาน้ำหอม H แวนการ์ดไม่รู้จะโชว์ให้เพื่อนๆดูยังไงอ่ะมันใสจริงๆมันเหมือนมันแบบมายากลน่ะค่ะ
ซื้อหรือไม่ซื้อคะพี่แอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาฟ้ามารีค่ะ
Parfumarrie ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สองของเราจะมารีวิวน้ำหอมตัวใหม่ค่ะจากแบรนด์
ใช่
Hermes
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้ข่าวว่าน้ำหอมวันนี้ที่เราเลือกมาทำการรีวิวนะคะจริงๆแล้วอยู่ในคลิปแรกถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะคะหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามสามารถกลับไปกดติดตามได้ทาง channel ของเรานะคะซึ่งเป็นเรื่องของการออกเสียงชื่อน้ำหอมฝรั่งเศสแล้วหนึ่งในน้ำหอมที่เราทำการรีวิววันนี้ก็อยู่ในคลิปนั้นค่ะอุ๊ยถ้างั้นเฉลยเพื่อนเลยดีไหม
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมารีวิวน้ำหอม H แวน H24 จากแบรนด์ Hermes ค่ะ
ติดตามชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอเคถ้าพูดถึงแบรนด์ Hermes เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะนึกถึงพวกเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆหรือว่ากระเป๋าเครื่องหนังนะแต่ว่าถ้าพูดถึงน้ำหอม
ใช่
Hermes แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ดังไม่แพ้แบรนด์อื่นเพราะว่าเขาค่อนข้างมี signature
ส่วนใหญ่นะคะคอลเลกชันของแบรนด์ Hermes อ่ะก็จะออกแนวยูนิเซ็กซ์อย่างเช่นถ้าใครเคยเข้าช็อป Hermes แล้วไปดมนะ จะเห็นพวกคอลเลกชันจากดัง fresh fresh หน่อย หรือว่าคอลเลกชันที่เป็น
อืม
Eau de Rhubarbe
เอาแล้วมันมีเอ่อของ feminine บ้างไหม
มีแต่ว่า feminine น่ะผู้ชายก็ยังใช้ได้พี่แอมรู้จักคอลเลกชัน
อืม อืม
Eau de Merveille ไหม
เอาขวดกลมๆอ่าอีตัวนี้ก็ดังตัวนี้ก็มีคนรู้จักเยอะอยู่ถ้าให้พี่นึกดูเนี่ยคือแบรนด์
ใช่ขวดกลมๆสีส้มสีฟ้าอืม
Hermes เนี่ยมันทำน้ำหอมผู้ชายนี่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะแทบจะไม่มีเลยเนาะถ้าเท่าที่พี่จำได้คือย้อนไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้วก็คือเป็นน้ำหอมจาก
มากน้อยมากใช่ใช่ ค่ะ
Hermes ใช่ไหมคะ
ใช่ Hermes อ่ะไม่ได้ออกคอลเลกชันมาเลย มีแค่ flanker flanker คือบิดโน้ต twist note นิดนึง
อืม อื ม อืม
ให้มันแบบ fresh ขึ้นหรือว่าแบบ
อืม
woody ขึ้น
นั่นแสดงว่าน้ำหอม H แวน H24 วันนี้นะคะที่เรานำมารีวิวให้เพื่อนๆก็เป็นน้ำหอมผู้ชายตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่ง
ผู้ชาย
launch เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เลย
ถูกใช่แล้วค่ะ
นะคะอุ้ยน่าสนใจมากเนาะโอเค
น่าสนใจใช่น่าสนใจมาก
ตาแดนมาแล้วค่ะน้ำหอม
ค่ะ
H แวน H24 อยู่ในมือของแอมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงรูปทรงของขวดน้ำหอมตัวนี้นะ
ยังไงเอ่ย
ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้เห็นไหมคะโอเคซึ่งค่อนข้างแบบเรียบง่ายก็เรียบหรูนะเรียบหรูดูแพ่งแล้วก็จะมี่สัญลักษณ์นะคะของ
ใช ใช
variant นี้นะคะ เอช ยี่สิบสี่ อยู่ทางด้านมุมขวามือนั่นเอง
อ่าฮะ
แล้วมันมีอะไรพิเศษอีกนะคะ
สายสเปรย์ค่ะพี่แอม ถ้าใครสังเกตดีๆนะ เราจะไม่เห็นสายสเปรย์ข้างในเลย
โอ้
คือใส่กิ่งเลยจ้ะ
เออจริงๆด้วยถ้าเทียบกับขวดน้ำหอมอื่นๆนะเราจะเห็นมีสายสายสเปรย์ที่ไว้สำหรับดูดตัวน้ำหอมขึ้นไปคือไม่รู้จะโชว์ให้เพื่อนๆดูยังไงอ่ะมันใสจริงๆมันเหมือนมันแบบมายากลน่ะพูดถึง
ใส่อืมอืมอืม
mood and tone ของน้ำหอมตัวนี้ล่ะค่ะน้องแนท
ยังไงคะพี่แอม
อุ้ยต้องลองฉีดเลยล่ะใช่ไหม
อ่ะมา
อืม
ยังไงคะพี่แอม
คือเปิดมานะคือรู้สึกว่ามันมีความ
อืมอืมได้กลิ่นอะไรบ้าง
spicy นะเหมือนแบบ
อืมอืม
ถ้านึกง่ายๆ spice แบบ pepper พริกไทยอะค่ะ
ใช่ดูซ่าเนาะ
ใช่ แล้วก็แบบ
แล้วแนทก็ได้กลิ่น
เหมือนมีกลิ่น fruity เขียวๆแบบอารมณ์แพรแอปเปิลประมาณเนี้ยค่ะ
กลิ่น อ่าใช่ ใช่พอเข้าช่วง middle note จะมีความรู้สึกว่ามีกลิ่น rose rose จ๋ามากแต่เป็น
อ่า
rose แนวแบบ metallic อ่ะ
อืม
เออกลิ่นเหมือนแบบดูไอแดดอ่ะ
เฮ้ยแต่พอทิ้งไปสักพักนะ
อืมยังไงคะ
คือรู้สึกว่า base เขาอะมันจะมีความเขียวแบบหญ้าๆไหมหญ้าๆ woody หน่อยๆอะไรเงี้ย
อืมยังเขียวย่างอืมอืม อืมอืม bottom note แล้วพี่แอมจะรู้สึกว่ามีกลิ่นแนว
อืม
woody smoky
อืม
อืมแนว vetiver
อืม
ถ้าเป็น woody นะ
มันก็เป็นน้ำหอมยูนิเซ็กซ์อย่างหนึ่งเลยนะอืม
ใช่สำหรับเราเราไม่ได้รู้สึกว่ามัน
มันไม่ผู้ชายจ๋า
ผู้ชายจ๋าดูผู้ชายอ่อนโยนหน่อยนะ
อืมถ้า imagine นะว่าผู้ชายจะเป็นแนวทรงไหนเนี่ย
อืม อืม
คือจะรู้สึกว่าเป็นผู้ชายแบบ metrosexual อ่ะ ก็คืออารมณ์แบบดูแลตัวเอง
ค่ะ ยังไงเอ่ย
แล้วก็
อ่า
ถ้าแบบนึกถึงการแต่งกายของเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใส่แบบ casual way อ่ะอารมณ์แบบใส่กางเกงยีนเสื้อเสื้อเชิ้ตสีขาวหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อือหือ
หรือว่าใส่คาร์ดิแกนเหมือนแบบพวกฝรั่งเออ
อืม ดูง่าย
ค่อนข้างแบบใช่ แบบเป็นวันสบายๆของเขา คือไม่ได้แบบดูซีเรียสจริงจังมากอะไรเงี้ย
อ่า อ่าเป็นง่ายที่มี character กว่าเนาะ
ใช่ใช่พอดมไปดมมานะน้องแนททำไมพี่ยามรู้สึกว่ามันเป็นการ combine กับน้ำหอมสองตัว
เฮ้ยคิดเหมือนกันเลยพี่แอม
ใช่ไหมคือคือด้วยความที่เออแอมมาใช้ตัวเอ่อ Un Jardin Sous le Toit เนาะคือโน้ตแรกที่บอกว่าเป็นโน้ตแพรโน้ต pepper อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านัทโช
อืม อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาให้ดู เป็นตัวนี้อ่ะอืม
คือนึกถึงตัวนี้เลยนะแต่พอแบบพอให้
ใช่
top แรกมันเริ่มจางไปอย่างเงี้ยคือ base อะมันกลายเป็นเหมือนแบบมันมีความหญ้า
ทดาตัวนี้มากเลยถ้าเป็น base note นะ
ใช่
แนทคิดถึงตัวนี้คือ top note ของ
อืม
Un Jardin Sous le Toit
อือหือ
แล้วก็ base note ของ
ตัวอาชเออแต่เออ
แต่ อ่าใช่แล้วมาถึงตรงนี้พี่แอมเราจะให้คะแนนความฟุ้ง
อืม
พี่แอมให้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าความฟุ้งนะ
ค่ะ
อ่ะแว็บแรกพี่ให้แปดเลยแปดเต็มสิบเพราะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นของ pepper อ่ะมันช่วยเรื่องของ
อืม มันก็ฟุ้ง
spice ที่มันช่วยให้เรารู้สึกหืมแว็บแรกคือ fresh มาเลยอ่ะคือแบบกลิ่นแพรกลิ่นอะไรฟุ้งมาเลยนะคะ
ใช่ อืมเห็นด้วยค่ะ
อืมอืม
long lasting แนทให้เจ็ดละกันแนทเคยไป
อืม
test แล้วแหละถ้าฉีดประมาณสักเก้าโมงสิบโมงไปจนถึงประมาณหกโมงเย็น
อืม อ่า
อืม
ได้กลิ่นอยู่ไหม
ได้กลิ่นนะ
อืม
ได้กลิ่นแต่จะเป็นแนวกลิ่น woody musky ซึ่ง
อ่าก็เป็นกลิ่น
top note อืม top note fruity คือหายไปแล้วแหละแต่ยังติดติดอยู่นั่งทำงานจนถึงเที่ยงคืน
base note ของเขา อืม อืม
ก็ยังได้กลิ่นอ่อนๆแต่เป็นอ่อนแนวแบบ
อืม
musky ambery มากกว่า
อืมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเข้าไปดมน้ำหอมตัวนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ช็อปพารากอนได้เลยนะคะ
ใช่ก็จะมีไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะพี่แอมราคาอยู่ที่ประมาณ
อ่า
สองพัน กว่าๆ
อุ้ยก็ถือว่าโอเคนะ
อ่า ไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
อ่า
อยู่ที่ สี่พัน กว่าๆค่ะพี่แอม
อุ้ยราคารับได้
แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือมีขวด refill ด้วย
ว้าว
หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ราคา สามพัน กว่า
เฮ้ยถือว่าคุ้ม้มากจริงๆ
โอ แล้ว
ขวด refill นี้ก็คือถือว่าเป็นแบบข้อดีนะ ขวด refill ก็ไม่ไม่ไม่เกิดไม่ก่อเกิดขยะที่เพิ่มเติมขึ้นขึ้นมานะคะ
อืมอืมอืม ถ้าสมมติว่าใครมีขวด ห้าสิบ อย่างเงี้ย
อ่า
แนะนำให้ซื้อขวด refill เพิ่มดีกว่า
ก็เติมได้แล้วตอนนี้เราก็มารู้จักประวัติความเป็นมาของตัวน้ำหอม
อืม
Arch Vanguard กันดีกว่า
H นะคะ ก็คือ H ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ มาจากตัวย่อของแบรนด์
อืม
Hermes Homme เออ ที่แปลว่า hour เป็นน้ำหอมผู้ชายตัวใหม่ของแบรนด์ Hermes ซึ่งผู้ชายคนนี้มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ไม่พอก็คือเป็นคนเหมือนแบบผู้ชายสมัยใหม่ active อืม
ว้าว active หุยเป็นผู้ชายในฝันของฉันเลยอะ
อ่าแน่
อาจจะมีความเข้าใจว่า เฮ้ย น้ำหอมตัวเนี้ย long lasting หรือว่าเอ่อติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่าจริงๆไม่อืม
อีกความหมายนึงเป็นเลขที่ถนน ช็อปใหญ่ช็อปหลัก
อ๋อ
ของ Hermes ที่ปารีสต้อ่งไปนะสวยด้วยนะ
ใช เออ เพราะบน rooftop ของเขาใช่ไหม เขาเอามาใช้ในในที่มาของคอลเลกชันที่เป็น Un Jardin
ใช่ Un Jardin sur le toit
ถ้าพูดถึง perfumer บ้างล่ะ perfumer คนที่คิดน้ำหอม Arch Vanguard นี่เป็นใครคะน้องแนท
โอ้ยถ้าพูดถึงชื่อ perfumer นะคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าพูดถึงชื่อน้ำหอมนะ
ใช่ ชื่ออ่านยากด้วยเออ
โอ้โหยไม่รู้จักไม่ได้คริสเตียนนาเจ
อุ๊ย ถ้าพูดถึงคนนี้จริง ๆ แล้วคนนี้เขามีผลงานเด่นๆ
โอ้โห
ออกมาเยอะมาก ดังทุกตัวตัวแรกเลย
อืม อ่าอย่างเช่น
Armani Passion สีสีแดง อ่ะจากเมืองไทยพูดเล่ยว่ารีวิวเยอะมาก
ใช
แล้วก็คือเป็นน้ำหอมที่แบบเฮ้ย hot sex เย้ายวนสุดฤทธิ์
อืมต้องไปตาม
ต้องไปอ่ะตัวที่สองเป็นตัวไหน
อ่า English Pear and Freesia ของ
โอ้
Jo Malone โอ้โหตัวนี้
โอ้โหตัวนี้เซลล์จะต้องหยิบตัวนี้มาให้ดม
ท้ายคือ Narciso ใช่พี่แอมใช่โอเคค่ะ
นาซิโซเออใช่ ขวดสีดำใช่ไหม
มาถึงตอนสุดท้ายนะคะซื้อหรือไม่ซื้อคะพี่แอม
ค่ะ ส่วนตัวนะ
อืม
คือพี่ซื้อแหละ เพราะว่าจริงๆ แล้วเราก็ตามน้ำหอม Hermes มาหลายคอลเลกชันแล้ว เรารู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้ก็ก็ดูเหมาะกับยูนิเซ็กซ์คือผู้หญิงก็ใช้ได้
ค่ะ
ผู้ชายก็ใช้แล้วก็ยิ่งดีนะคะพี่แอมซื้อแนทอ่ะ
อืมอืม อ่ะแน่นอน
อืม
ซื้อ
เออ
เพราะว่าชอบ ถ้าใครที่ชอบน้ำหอมแนว
ใช่
fresh fresh นะคะ จัดไปเลยจ้า
โอเคค่ะ
อืม
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย